กิจกรรมดีๆของตลาดซาวไฮ่เราอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ มีนะคะป้าท่านนี้นะคะ ไม่รู้จะมาทำอะไรนะคะ ให้ป้าแนะนำตัวก่อนนะคะ ว่าชื่ออะไรมาจากไหนแล้วเราจะทำอะไรกันค่ะวันนี้
สวัสดีค่ะ แฟนเพจของตลาดซาวไฮ่นะคะ ป้าชุติมาเทียนทองค่ะ มาจากวิสาหกิจชุมชนกลุ่มปลูกสมุนไพรตำบลป่าอ้อ แล้วก็เป็นเครือข่ายของ ชุมชนที่เป็นมิตรกับสัตว์ป่า ตำบลระบำตำบลป่าอ้ออำเภอลานสักนะคะ วันนี้ก็มีความยินดีอย่างยิ่งที่จะนำเสนอการทำน้ำยาบ้วนปากจากว่านสาวหลงนะคะ
น้ำยาบ้วนปากนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
ว่านสาวหลงนี่เราปลูกเองนะคะ ในสวนปลูกไว้นานแล้วค่ะ ทีนี้มันสามารถ สมัยอดีตนะคะย้อนยุคไปหน่อย โบราณเนี่ย คนทำงานเกษตรกรก็จะมีเหงื่อเยอะกลิ่นกายก็จะแรงใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เขาก็เอา รากว่านสาวหลงเนี่ยสาวหลงนี่เขาจะหอมตั้งแต่รากต้นใบใช้ได้หมด
ใช่เดินผ่านนี่หอมเลยนะคะ
หอมค่ะเอาไปต้มน้ำดื่มก็ทำให้กลิ่นกายหอมค่ะขับเหงื่อออกมาก็ไม่เหม็นไม่มีกลิ่นตัว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นยาขับลมบำรุงธาตุบำรุงหัวใจได้ด้วย
ค่ะ
ค่ะ ทีนี้สามารถเอามาทำน้ำยาบ้วนปาก เพราะว่ามีกลิ่นหอม
ค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวเราจะสาธิตการทำน้ำยาบ้วนปาก
ส่วน ส่วนผสมของเราวันนี้มีอะไรบ้างคะ
ค่ะส่วน มีหัวใจหลักก็คือว่านสาวหลง
ว่านสาวหลง
มี อบเชยผง
อ๋ออบเชยผง
ดอกกานพลู แล้วก็เกลือค่ะ แค่นี้นะคะ
ค่ะไอการพลูนี่มัน
ค่ะ สรรพคุณดอกกานพลูคือแก้ปวดฟัน
สรรพคุณ
แล้วก็ทำให้กลิ่นปากหอมและระ
อ๋อ อ๋อค่ะ
งับกลิ่นกล้าในร่างกายคือ อุจจาระปัสสาวะก็ไม่ค่อยมีกลิ่นมากค่ะ
ค่ะ เออแล้วอันนี้สมมติเรา อบ
อบเชยผง
อบเชยผงถ้าจะไม่มีผงเป็
ค่ะหรือไม้พะโล้ค่ะไม้พะโล้
นก้านอย่างเงี้ยได้ไหม
ค่ะเป็นได้เป็นทั้งถ้าใช้ก้านก็ได้เปลือกนะคะเปลือกไม้
อ๋อ ค่ะเปลือกที่เขามีขายอ่า
ค่ะ เปลือกไม้หอมอ่ะหรือจะใช้อย่างผงก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะทำน้ำยาบ้วนปากให้ชมค่ะค่ะ
ค่ะเอาวิธีการเรารอให้น้ำเดือดก่อนไหมคะ
มี ค่ะวิธีการ ค่ะค่ะให้น้ำเดือดเดี๋ยวเราจะใส่ว่านสาวหลงดอกกานพลูแต่ว่าเราจะใส่ในถุงนะคะ
ค่ะ อ๋อมันมีถุงเราจะได้ไม่ต้องกรองใช่ไหมคะอ๋อ
ค่ะใส่ค่ะจะได้ไม่ต้องกรองค่ะสะดวก
ค่ะ
ค่ะโอเคเดี๋ยวใส่ถุงเตรียม
อ่าระหว่าง ระหว่างรอ
ค่ะ
อันนี้จะใส่ก่อนเลยไหมคะหรือว่า
เดี๋ยวใส่ได้เลยค่ะ เดี๋ยว
อ๋อ
พอเริ่มจะร้อนก็ใส่ได้ค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะเดี๋ยวนะคะ
อ่า
ขอใส่ถุงทีนี้เราก็จำใช้ไม่มากนะคะ ตามสัดส่วนน้ำไม่เยอะน้ำไม่เยอะเราก็จะใช้ประมาณ
ใช้ประมาณเอาใช่ไหมคะ
ค่ะประมาณเอาประมาณ
อ๋อแต่ถ้าใส่เยอะใส่เยอะมันจะมีขมอะไรไหมคะ
ไม่ขมค่ะแต่กลิ่นเขาจะแรงหอมแรงแล้วก็
อ๋อจะแรง <laughs> จะแรงเกินไปจนเราใช้
แบบ มันจะสู้ซ่ามาก
อ๋อ
ซูซ่าค่ะกลิ่นจะหอมซ่าค่ะ
อ๋อถ้าเยอะก็จะกลิ่นหอมแรง
สดชื่นค่ะ อันนี้เราจะเอาไม่หมดนะเพราะมันเยอะว่าน้ำน้อยค่ะ
อ่า อันนี้ตากแห้งใช่ไหมคะ
ค่ะตากแห้งตากอบแห้งค่ะ
ค่ะ
สดก็ได้ถ้ามีสดนะคะทีนี้อันนี้เราทำแห้งไว้แล้ว
อ๋อสดก็ได้ ค่ะ
นี่เราก็จะใช้ดอกกานพลูพอประมาณ
ดอกกานพลู
ค่ะพอประมาณไม่เยอะเพราะว่า สัดส่วนน้อย
อันนี้มันจะเผ็ดไหมถ้าใส่เยอะ
มันก็จะหอมน่ะหอมซ่าค่ะ
หอม มันจริงๆแล้วมันมีรสชาติเผ็ดไหมคะ
เผ็ดหน่อยๆค่ะสมัยโบราณคนสูงอายุจะหนึ่งดอกทานกับ
อ๋อค่ะ
หมาก
อ๋อค่ะกันหมาก
ค่ะ ค่ะเห็นคุณยายนะคะ สมัยเด็กๆคุณยายก็จะทานหนึ่งดอกกับหมากกับพลูอ่ะทานแล้วปากจะหอม
อ๋อ
แล้วก็
<laughs> หนูยังไม่เคยเห็นเลย
ขับลม ค่ะ
ต้นจริงๆของเขาอะ
ค่ะ
อ่า
ก็เอามาปลูกมันตายเขาชอบความชุ่มชื้นค่ะ
อ๋อชอบชุ่มชื้น
โดยมากก็จะอยู่ทางภาคใต้นะคะ
อ๋อ
ค่ะทางที่มี น้ำสมบูรณ์นะเนาะทีนี้เราอยู่ทางนี้แล้งโอ้โหพอหน้าแล้งตายเรียบเลยค่ะปลูกเยอะตายหมดเมื่อต้นปีนี้ก็ตายบานเลยค่ะ
ค่ะ <laughs> มันเป็นไม้เถาไหมคะ
ใส่ได้เลยค่ะเดี๋ยวเขาเดือดก็โอเคเป็นต้นค่ะ
อ๋อเป็นต้น
ต้น กึ่งเถา
อ๋อต้นกึ่งเถา
ค่ะ
อันนี้เราต้องรอให้เดือดไหมคะ
ค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะใส่ได้เลย
อันนี้เราค่อย
ใส่ได้เลยค่ะค่ะเกลือสุดท้ายค่ะ
ใส่เกลือ อ๋อเกลือสุดท้ายนะคะ
ค่ะค่ะประมาณนี้
แล้ววิสาหกิจชุมชนของป้านี่
ปิดไว้ก่อน ค่ะ
ก่อตั้งมานานยังคะ
เพิ่งเริ่มจดทะเบียนเมื่อปี65ค่ะ2 ปี 3 ปีนี้แล้วค่ะสัก3 ปีแต่ทีนี้ว่า เราเป็นกลุ่มกันเนี่ยตั้งแต่ปี60 ค่ะจับกลุ่มกันมานานแล้วทีนี้ก็
ค่ะ
เพื่อความ สะดวกของหน่วยงานนะคะคือหน่วยงานรัฐเนี่ยเขาต้องการให้จดทะเบียนเพื่อที่เขาจะได้เข้ามาดูแลมาส่งเสริม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นบุคคลรายเดี่ยวก็ไม่ค่อยได้รับการส่งเสริมค่ะ
ค่ะ แล้วของป้านี่มีอะไรบ้างคะทำอะไรกันเนอะกันบ้าง
ก็ ที่ในกลุ่มนะคะก็จะเป็นกลุ่มเดียวกับของชมพู่นะคะบ้านเขาเขียว
อ่า
ก็จะมีส่งให้ สมุนไพรตากแห้งเป็นหลักใหญ่ให้กับอภัยภูเบศรนะคะ
ค่ะ
จะมีสดเพียงอย่างเดียวคือขมิ้นชันช่วงฤดูเก็บเกี่ยวคือมกรากุมภาประมาณนั้นนอกจากนั้นเป็นแห้งหมดแห้งก็มีดอกอัญชันตากแห้งกระเจี๊ยบตากแห้ง
ค่ะ อืม
ใบลังจืดแห้ง
ใบละจีดแห้ง
ใบชุมเห็ดตากแห้ง
ค่ะ
เพชรสังฆาต แห้งแล้วก็
อืม
ลูกมะแว้งค่ะแล้วก็ตามออเดอร์ที่เขาสั่งมาเป็น
อืม อ๋อค่ะ
บางช่วงนะคะแล้วก็จะมีส่งให้คนตลาดรับซื้อตลาดคนกลางนะคะภูปางสวรรค์ก็ส่งค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็จะมีหลายตัวค่ะมีตะไคร้ ตะไคร้ใบต้นแยกนะคะแยกส่วน ผิวมะกรูดตากแห้งผิวมะกรูดแล้วก็จะมี ใบมะขามใบมะขามใช้เยอะนะคะมะขามเปรี้ยวเนี่ยก็เอาไปทำลูกประคบ
อ่า อ๋อ
ตากแห้ง
ทำด้วยเหรอ
ส่วนห้าด้วยใบมะขามตากแห้งก็ขายได้
โอ้โห ถึงเวลามันหล่นเยอะแยะเลยนะปลาบ้านหนูอ่ะ
ไม่เขาไม่ใช่หล่นค่ะใช้ตัดสด ตัดกิ่งมาเลยสดๆนะคะ
นึก
วิธีตากคือมาตากทั้งกิ่งเลยเอาผ้าเขียวปูนะ
อ๋อ อ่าอ่าหนูนึกว่าเอาไว้หล่น
ตากแบบ ไม่ใช้สดๆเขียวๆค่ะ
ๆอ๋อ
ตัดลงมาเลยเนี่ย ตัดแล้วก็ ผ้าเขียวปูกับตากที่ปูนนะพื้นปูนแล้วก็ให้เขาร่วง
อ่า ให้เขาล่วง
เวลาพอแห้งก็ไปเคาะเคาะเคาะออกเอาก้านออกให้หมดเหลือแต่ใบ
อ่าอ่า หนูนึกว่าใช้หล่นเยอะแยะมากมายถึงเวลา
เอาแต่ใบ ค่ะ ราคาดีนะราคาดี15 บาท
15 บาทต่อโลอ่ะแห้งอ่ะ
กิโล 15 20 ค่ะค่ะ
เอามันไม่เยอะมากเลย
เยอะ
เยอะมากกว่าจะได้โล
15 20ประมาณเนี้ยค่ะ ประมาณนี้แล้วแต่ฤดูบางฤดูก็อาจจะแพงอีกหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็แล้วแต่ออเดอร์นะคะ สมุนไพรก็มีหลายตัว
อ๋อ ค่ะ
ค่ะใน ของวิสาหกิจของป้าชูนี่ก็ จะทำแปรรูปเอง
อ๋อแปรรูปเองอันส่วนมากเป็นอะไรคะ
ค่ะ แปรรูปเองก็มีขมิ้นชันบดผง
อ่า
มีกระชายดำแต่ตอนนี้มันหมดขายดี <laughs> ทำไม่ได้เก็บเกี่ยวไว้พอเผื่อนะกระชายดำตากแห้งอบตากแห้งเป็นชิ้นๆนะสามารถเอาไปดองสุราหรือต้มดื่มเป็นน้ำชา
อ่า ค่ะ ค่ะ
กระชายดำนี่ก็จะมีสรรพคุณคือ ช่วยปรับฮอร์โมนขยายหลอดเลือดทำให้ระบบเลือดสมดุลแล้วก็ เส้นเลือดไม่ตีบตันนะคะคนที่
ค่ะ
วัยทองเหมาะมาก วัยทองก็จะผมร่วงนะขาดฮอร์โมนนะช่วยได้นะขึ้นผมขึ้น ปรับฮอร์โมนได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคะกระชายดำแล้วก็จะมีชารางแดงโอ้ที่นี่ต้นเบิ่มเลยที่บ้านเพิ่ง
ค่ะ <laughs>
แค่ไหนที่นี่ต้นเบิ่มเลย
อันนี้ อันนี้ปลูกนาน
เป็นร้อยไหมถึงร้อยไหมถึงร้อยไหม
โอ้
50-60ขึ้นเนาะ
น่าจะตั้งแต่เป็นสวนใหม่ๆแม่เขาปลูกอะค่ะ
นะ 50-60 ค่ะ นะ 50-60 ปีพอเห็นที่ตกใจหมดเลย
ค่ะ
ที่บ้านมีเยอะนะมีเป็นร้อยๆต้นเลยค่ะมีเยอะแต่ยังเด็กๆอยู่นะมีใหญ่แค่นี้
<laughs> อ๋อ <laughs>
แค่แขนค่ะอันนี้ก็เลยคือวัตถุเรียนแผนไทยมาเนาะ
ค่ะ
ก็ศึกษาเรื่องสมุนไพรเยอะหลายตัวก็ปรากฏว่าตัวเนี้ย ช่วงลงทดลองทานเองนะคะคือทุกๆเดือนธันวาเนี่ยประมาณ25 28แล้วเนี่ยถึงที่1 มกราเราไปขายอยู่ที่หุบป่าตาด
อ๋อ
โอ้ขายดีเครียดเหนื่อยเพราะต้องวิ่งไปวิ่งมาเช้าไปเย็นมาสั่งทำต่ออะไรเงี้ยเหนื่อยเครียดไมเกรนขึ้นเลยตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
<laughs>
โอ้ยกินยาอะไรดีปกติเป็นคนไม่ค่อยทานยากินแคปซูลโรงพยาบาลไม่ค่อยกิน
อ๋อค่ะ อ่า
ก็เลยเอาชาลังแดงมากินดู
อ๋อเอาชาลังแดง
โอ้ได้ผลค่ะ
ตากแห้งไหมคะหรือไง
แห้งนะคะเป็นชาค่ะชงคือเราจะไม่ตากนะคะชาลังแดงเนี่ยเราจะมีคุณสมบัติคือไม่ให้โดนแสงแดดถ้าโดนแสงแดดแล้วไอ้คลอโรฟิลนะสีเขียวมันจะหายไปเราจะจำว่าวิธีคือใช้นึ่งใช้คั่ว
อ๋อ อ่าอา อ๋อใช้นึ่งใช้คั่ว
ค่ะ ค่ะนั่นแหละ
อืม
แล้วนี้ก็มาทำวิธีทำแล้วอร่อยหอม กินไป2 วันอู้หายสนิทเลย
ใช้เถามันไหมคะ
ไม่เป็นเลย ไม่จะใช้ใบ
อ๋อใช้ใบ
อ่อนไม่เอาเอา
อ๋อ
พอดีพอดีลงมา
อ๋อ
ใบเหลืองไม่เอาค่ะก็คัดใบค่ะ
อ๋อ อ๋อใช้ใบ
โอ้ดีมากดีมากหายไมเกรนไขมันในเส้นเลือด
อ๋อ อ่า
ลดพุงทานบ่อยๆนะเอวพุงจะสลายเมือกมันจะขับถ่ายง่ายก็จะขับถ่ายคล่องเลย
ค่ะ ค่ะ
ขับเมือกมันออกแล้วก็ลดความดันโดยอัตโนมัติค่ะแล้วก็มีกล้วยน้ำว้าดิบ
ค่ะ
ตากแห้งบดผงตอนนี้เป็นกันเยอะนะคะเป็นโรค อะไรคะ
ลูกกระเพาะใช่ไหม
โรคกรดไหลย้อนค่ะกรดไหลย้อนเนื่องจากการ
อ๋อใช่กรดไหลย้อนนะคะ
สมัยนี้ติดโทรศัพท์นะพอทานอาหารมื้อเย็นเสร็จก็นอน ไม่ได้นอนหลับนะนอนเล่นโทรศัพท์อันนี้ก็จะเป็นกรดไหลย้อนนะเด็กๆ18 19 17เป็นแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ก็มาซื้อยาไปซุปไปทานก็หายนะกล้วยบดผงแล้วก็กินควบคู่กับขมิ้นชัน
ค่ะ ค่ะ
บดผงเป็นแคปซูลก่อนอาหารแล้วก็ทานข้าวแล้วก็มาทานกล้วยบดทีหลังเพื่อบล็อกกรดไว้
ค่ะ
ดีอะหายกรดไหลย้อนหายได้ผลก็มีหลายตัวจากมีชาใบรังจืดซึ่งเราใส่ซองชานะคะรังแดงนี่เราก็ใส่ถุงชาเรียบร้อยเหมือนกัน
ค่ะ
สามารถนำใช้ได้ง่าย
ไปต้มได้เลย
ค่ะไม่ต้องต้มค่ะกดน้ำร้อนใส่แช่
อ๋อ อ๋อแช่
พออุ่นแล้วก็ดื่มเลยแล้วก็กดซ้ำได้อีกรอบหนึ่งค่ะให้
เออ อ๋อได้สองครั้ง
ทานให้จืดนะให้ยาจืดจะได้ยา
อ๋อ ค่ะ
<laughs> ตัวนี้ดีมากเลยค่ะเป็นสมุนไพรธรรมชาตินะ
ค่ะ
สมุนไพรดั้งเดิมซึ่งเราบางคนละเลยว่าขี้เกียจมั่งอะไรมั่งจะทานแต่เม็ดๆง่ายๆเนาะกินง่ายๆแต่มันก็มีผลนะบางครั้งอะค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอาสมุนไพรรอบตัวเรามาใช้เพื่อเกิดประโยชน์นะคะแล้วจังหวัดอุทัยธานีเราเป็นเมืองสมุนไพร
ค่ะ
ได้ชื่อว่าเมืองสมุนไพร1 ใน 16 จังหวัดจังหวัดอะไรมั่งไม่รู้ลืมละ <laughs> ท่องแล้วก็ลืมละ
<laughs> แต่ที่รู้ๆอุทัยของเราแน่นอนใช่ไหม
แน่นอนทีนี้ กรมการแพทย์แผนไทยก็มาคัดเป็นสมุนไพรของอุทัยธานี
ค่ะ
ก็จะมีตัวหนึ่งว่าสรรพคุณไปเขาเรียกวิจัยออกมาแล้วสรรพคุณดีมากคือ อะไรทราบไหมคะ
อะไรคะ
สมุนไพรต้นคนทาค่ะคนทารู้จักไหมคะ
คนทา
คนทารู้จักไหมคะ
เป็นแถวหนามอ่ะ
หนามใบ เล็กๆใบฝอยๆเล็กๆ
เอามันเป็นยาได้ด้วยเหรอ
ยาโอ้โหเป็นข้าวยาห้ารากค่ะ
หนูว่ามันเป็นพิษแถว
ไม่พิษ
บ้านหนูคิดว่ามันเป็นพิษมันไม่กินได้กินไม่ได้
ไม่เป็นพิษนะเป็นสมุนไพรห้ารากหนึ่งเป็นยาห้าราก
ที่มันอยู่ในป่านะใช่ไหมที่ต้นเป็นน้ำหนามอ่ะ
ใช่ ใช
ส่วน่มากเราจะตัดมาทำฟืน
ใช่ นั่นนะสิเนี่ยเสียดายมากคนที่ไม่รู้ว่า พืชตัวไหนเป็นสมุนไพรนะจะทำลายหมดอันนี้เราเสียดายเราเสียดาย
<laughs> ค่ะ มันวัชพืชอ่ะหนูว่าวัชพืชเลยอ่ะ
โอ้เป็นหมดเลยแม้กระทั่งหญ้ายางรู้จักไหมคะ
<laughs>
หญ้ายางที่ขึ้นตามสวนตามไร่ฆ่าฉีดยาทิ้งที่เป็น ขึ้นมาต้นเดียวๆใบแฉกๆแล้วก็ดอกเป็นกระจุก หญ้ายางแล้วต้นมันยางสีขาวนั่นก็เป็นสมุนไพร
ยายาง ไม่รู้อาจจะเรียกคนละอย่างหนูจะอาจจะรู้จักแต่ดูเรียกคนละอย่าง
จ้ะ หญ้ายางแล้วต้นหรืออะไรผักบุ้งป่าผักบุ้งป่า
อ๋อ
มียางขาวๆ
เออ อ่าอ่า
อันนี้ถ้าคนไหนเป็นท้องผูกนะจะเป็นริดสีดวงเนี่ยเอาไปต้มดื่มนะกำมือหนึ่งล้างน้ำสะอาดต้มน้ำดื่มทานสัก5
อ่าอ่า
วัน 7 วันหายอะระบบท้องผูกดี
ใช่เลยหนูว่าเป็นอยู่ท้องผูก
ไปทานเลยไปเอามาทานเลยสมุนไพรดีๆเราเยอะแต่เราไม่รู้จัก
ค่ะ ค่ะ
ใช้ไม่รู้จักเอามาใช้
แถวแถวบ้านหนูเรียกจีนแดง
ค่ะหรือ อันนี้ก็ได้ละวะตีเมีย
นวาตีเมียอันนี้รู้จัก
โอ้ถ่ายนะระบายดีจังเลยถ้าคนท้องผูกนะคะ
ใช่อะ <laughs> หนูไม่ค่อยชอบกินนะ
<laughs> ระบาย นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่คนไหนท้องผูกไปทานเนี่ย ชมจันทร์
อ๋อชมจันทร์ค่ะรู้จัก
ดอกชมจันทร์โอ้กินไม่ได้เลยระบายดีจัง <laughs> ซึ่งถ้าเรารู้จักทานพืชผักสมุนไพรที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายในระบบเราเราต้องรู้นะคะว่าร่างกายเราเป็นยังไงเราควรจะทานผักยังไงให้หมุนเวียนนะคะ
ค่ะ <laughs>
คืออาหารเนี่ยถ้าทานเป็นทานรู้จักหมุนเวียนสับเปลี่ยนนะอาหารก็จะมีหลายรสนะรสจืดรสขมรสเผ็ดรสร้อนใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
รสจืดก็ขับปัสสาวะรสขมก็บำรุงเลือดแก้ไข้
ค่ะ อ่า
รสเผ็ดร้อนก็ขับลมแก้โรคลม
อ่า ค่ะ
นะคะเผ็ดร้อนเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จักทานอาหารให้ ตามก็เรียกว่าตามธาตุตามฤดูตามเหมาะสมอย่างผักนี่ก็ต้องทานเป็นฤดูใช่ไหมคะฤดูหนาวผักเลยเยอะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ก็หมุนเวียนทานแบบหมุนเวียน
ค่ะ
นั่นแหละแต่
จริงๆถ้าไม่ใช่ปลูกอ่ะ ถ้านั้นนะเราก็จะต้องมีอยู่แน่นอนนะผักอ่ะผัก
ค่ะ ค่ะ
ออกทุกฤดูนะคะ
ใช่ทีนี้
แล้งก็ออกนะคะ
ค่ะเพราะสมัยนี้ การเขาเรียกว่า ความเจริญก้าวหน้าทางการเกษตรนะคะถ้ามีระบบน้ำปลูกได้ตลอดแต่ว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
บางอย่างก็ปลูกก็ไม่ได้ผลนะคะอย่างกระเจี๊ยบ เจี๊ยบซูดานดอกแดงเนี่ย
อ่า
คุณไปปลูกมีนาเมษานี่ต้นสูงแค่นี้นะคะ
ไม่มีดอก
มีนิดเดียวค่ะฝักเขาก็ไม่โตแต่ถ้าปลูกช่วงเนี้ยพอเราจะปลูกปลายฝนใช่ไหมกระเจี๊ยบอะ
ค่ะ
พอธันวาเก็บเกี่ยวเลยแต่อย่าให้ฝนลงนะถ้าดอกออกแก่แล้วนะถ้าฝนลงลาเสีย เราชุบไปปลูกเก็บไม่ทันฝนลงหมดเลยหมดทั้งแปลง
หนูก็ปลูกอยู่
ประมาณ ค่ะต้องรีบเก็บแล้วก็ไปตากแห้งแล้วก็มาเอาเม็ดออกก่อนเนาะทุบเม็ดก่อนแล้วก็ไปตากแห้งแล้วมันทำน้ำเจี๊ยบแล้วก็มาขายในสามเกลอตอนนี้ฮิตมากใช่ไหม
นิดนึง ค่ะ สามเกลืออันนี้มีอะไรบ้างคะสามเกลือ
มีพุทราจีนมะตูมกระเจี๊ยบ
อ๋อ อ๋ออ๋อค่ะค่ะสามเกลือ
ซึ่งคนเป็นโรคแพ็กเกจก็จะนิยมโรค แพ็กเกจก็คือไขมันความดันเบาหวานหัวใจพวกนี้ก็ชอบทาน
อ่า ค่ะ อ่า
ที่ร้านมีขาย
อ๋อที่ร้านมีขายซึ่งโซนด้านหลังนะคะเราจัดบูธนะคะ
<laughs> มีขาย ค่ะร้านสมุนไพรอยู่ด้านในนะคะเชิญได้ค่ะ
อ่าสมุนไพรอยู่ด้านไหนนะคะ
ถามได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เอากลุ่ม
ค่ะ
ของบ้านนี้มีสมาชิกเยอะไหมคะ
สมาชิกอยู่ประมาณ15คนแต่ก็ทำมั่งไม่ทำมั่งนะบางคนเขาขยันเขาก็ทำดีอยู่
ค่ะ ค่ะ
7-8 คน 10 คนนะคะ
ค่ะ
เราจะหมุนเวียนกันก็จะเป็นช่วงนะเพราะว่าสมาชิกที่เป็น ที่มาเป็นสมุนไพรเนี่ยนะค่ะทำส่งอภัยภูเบศรกับภูปางสวรรค์กับแหล่งต่างๆเนี่ยนะคะคือเขาจะทำไร่อยู่แล้วเดิมทีมีไร่ข้าวโพดไร่มันเนี่ยเขาจะทำก็แต่เมื่อเขาว่างเขามีเวลาแต่ช่วงเนี้ยหน่อไม้หมดแล้วนะเดือนเนี้ยหน่อไม้เริ่มหยุดแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเริ่ม
ค่ะปิดป่ายัง
ปิดบาร์แล้วจะปิดแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะจะ
โรงงานไม่รับแล้ว
20นะเขาจะระงับแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละ ทีนี้ก็พอหมดหน่อไม้ก็เห็ดสิเห็ดโคน
<laughs>
แถวนี้เยอะมากใช่ไหมคะ
ไม่ <laughs> ใช่ค่ะ
ในป่าห้วยขาแข้ง
ไม่สนใจสมุนไพรอีกแล้ว
คือเขาจะเก็บของตามที่เขาขึ้นตามธรรมชาติก่อน
อ่า
พอเห็ดหมดแล้วโอเคนั่นแหละจะมาเก็บรางจืดตากอีก
อ่า อ๋อล้างจืดนี่ก็ปลูกใช่ไหมคะ
มันขึ้นเองในสวนค่ะเราก็ให้เขาขึ้นมาธรรมชาติ
อ๋อ อันนี้อันนี้เราเก็บใบหรือเก็บเถา
แล้ว ใบค่ะใบด้วยเถาด้วยเถาก็ขายได้แต่นี่เขาจะแยกซื้อนะคะใบส่วนหนึ่งราคา
อ๋อ อ๋อ
เถาส่วนหนึ่งเถาจะถูกกว่าเถาโล 15ใบโลละ60หรือ100
อืม อ่า แห้งหรือสดคะเนี่ย
แห้ง
แห้ง
ค่ะเกือบ10 โลเหลือโลนึง
อ๋อ <laughs> ใช่
ก็ตอนนั้นเพราะฉะนั้นคือราคาก็คือ สมาชิกก็แล้วแต่เขาว่างเนาะเพราะราคาก็โอเคตามนี้
อ่า อันนี้เวลาเขาเก็บอันนี้เขาไปของกลุ่มของป้านี่มีโรงอบใช่ไหมคะ
จ้ะ กำลังมี
กำลังมี
เดิมทีก็ตากกลางแจ้งตากเอาผ้าเขียวปูเนาะตากกับลานปูนอะไรเงี้ยแล้วแต่ที่บ้านพระชูนี่จะมีตู้อบ
อ่า ค่ะ
ลมร้อนแสงไฮบริดแล้วก็ตู้อบแสงอาทิตย์ตากในตู้แต่มันตู้เล็กๆอ่ะมันจะตากได้ไม่เยอะมันไม่พอสมมติว่าเนี่ยมีออเดอร์500
ค่ะ อ่ามันไม่พอ
กิโลตอนเนี้ย
อืม
นี่ตากกันไม่ทันเลยมันเนื่องจากหนึ่งช่วงฤดูฝนแดดจะไม่ค่อยดีจ้ะแดดเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็ไม่มีมีไม่มีก็ตากใช้เวลานาน
ค่ะ
ค่ะมันก็จะช้า ทีนี้ถ้ามี ที่อบเนาะก็จะเร็วแต่ว่าถ้าตากโดมอบเนี่ยโอเคมันก็ไวขึ้นนะแสงก็จะดีขึ้น
ค่ะ ค่ะเราก็จะไม่ต้องเสียเวลาเก็บอะไรด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะแล้วก็ ฝนปิ๊บปิ๊บก็ไม่เป็นไรฝนจะตกไม่ตกไม่เป็นไรอันนี้ถ้าตากกลางแจ้งโอเพนเนี่ยนะพอฝนปิดก็วิ่งกันหัวทิ่มหัวตำเก็บไม่ทัน <laughs> แล้วก็เป็นอุปสรรคกันตามฤดูกาลนะคะอันนี้ก็ตั้งใจแหละทำอะไรก็ตามนะคะใจมาก่อน
อ่าค่ะ ค่ะ อ่า
ถ้าใจเราพร้อมที่จะทำแล้วก็ปัญหาอุปสรรคเล็กน้อยเราไม่ใส่ใจก็ไม่เป็นไรแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขไปตอนนี้สปกกำลังทำโรงตากให้
ค่ะ ค่ะ
คุณออยค่ะ
<laughs>
ในกลุ่ม ป่าอ้อก็ได้2ที่
ค่ะ
แล้วก็ทางเขาเขียวนะคะแล้วก็สปกก็พยายามส่งเสริมอ่ะ
ขอ ขอหลังใหญ่ๆได้งบเยอะเขาบอก
ค่ะ ก็
<laughs> งบสปกงบเยอะ
ก็แบ่งกันไปอ่ะในสมาชิกมีหลายคนค่ะหลายคนเขาก็ทำกันเยอะค่ะค่ะก็แบ่งกันไป
<laughs> ค่ะ อ่า ค่ะสมมติว่าพวกเราได้ดูในไลฟ์สดตอนนี้นะคะอยากไปเยี่ยมชมที่ ที่กลุ่มของป้านี่ป้ารับไหมคะ
ได้ค่ะได้ก็อย่าไปเยอะแล้วกัน <laughs> พอประมาณ
<laughs> อ๋อพอประมาณนะคะเปิดรับตลอดเวลาหรือว่า
ไม่หรอกบางครั้งก็ไม่ค่อยอยู่เนื่องจาก
ไม่อ๋อออกบูธบ่อย
ปาชูเป็นโอท็อปร้านสักเนาะเดี๋ยวก็จะมีงานหน่วยงานมั่งงานนู่นมั่งงานนี้มั่งก็
อ๋อค่ะ อืม ประชุมมั่งอบรมมั่งอ่า
ไป ร้อยวิ่งบางวันนี่ไม่ว่างเลย3-4 งาน
<laughs> ค่ะ
บางทีก็โอเคค่ะต้องคุยกันก่อนว่าว่างไหม
อ่าค่ะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้โอกาสดีมากๆนะคะที่ป้าชูนะคะได้มาสาธิตการทำน้ำยาบ้วนปากนะคะ
ค่ะ โอเคเริ่มเดือดแล้ว
อันนี้ เริ่มเดือดแล้วนะคะ
ท่านไหนสนใจเรื่องสมุนไพรนะคะสอบถามได้นะคะ
นะคะ สอบถามซึ่งอยู่ทางด้านโซนด้านหลังนะคะเลยจากร้านข้าวไปนะคะสนใจนะคะ
ค่ะ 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 มีเยอะมากมี
มีอันนี้มีอะไรมาขายบ้างเอ่ย
เยอะมีของภูฟังสวรรค์ด้วยก็จะมีชา
อ๋อค่ะ
ดอกชบานะคะแล้วก็ชาซานจา
ค่ะ อ่า
มีหลายตัวเลยค่ะมีสเปรย์ไล่ยุงมีสเปรย์ในปรับอากาศที่
ค่ะ
ในรถในห้องนอนอะไรนี้มีเยอะค่ะมีหลายตัวมีชาเยอะแยะเลยชาหมื่นลี้อะไรต่ออะไรเชิญชมนะคะเชิญไปชมด้านหลังไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะไปชมว่า
อ่า ค่ะ อ่า
มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างมีเยอะนะ
ไปคุ ยกันได้นะคะเรื่องสมุนไพร
หลายสิบตัวเลยค่ะเยอะค่ะ
ค่ะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ได้ทำไปแล้วนะชาดอกชบานะคะ
นะจาดอกชบาอ๋อเนี่ย
ค่ะสีสวยสีสวยหวานแหววมาก
สีเหมือนทับทิมเลยนะเข้มเลยจะ
<laughs> ใช่ค่ะสีสวยมากนะคะ
คล้ายๆน้ำฝางนะน้ำฝางก็เหมือน
ค่ะคล้ายๆกันค่ะคล้ายๆกัน
นะคล้ายกัน ว่าชุเคยทำน้ำฝางจะรับรองนะลองสั่งไป รับรองแก้วที่กลมน้ำฝางใส่ใบเตย
ค่ะ
แต่ว่าชุจะไม่ทำหวานนะว่าชุจะทำแบบเพื่อสุขภาพคือเบาๆ
ค่ะ อ่า
โอ้ คนเมืองเขาจะทานแบบนั้นเขาไม่ทานหวานถ้าหวานกับเค็มนี่ไม่กิน
ค่ะ
ที่นี่จะเน้นหนักหวานเค็มไอ้น้ำผลไม้นะพวกนี้ต้องเบาๆสบายๆดื่มแล้วไม่มีความรู้สึกว่าโอ้โหเข้มไป เข้มไปมันจะทานไม่ได้หมดขวดค่ะ
อ่า ค่ะ ถ้าใส่หญ้าหวานได้ไหมคะ
โอ้หญ้าหวานนี่ป้าชุเคยใส่นะคะปรากฏว่ามันมีกลิ่นเฉพาะ
ใช่มันเหมือนมันขมหนูอะ
มันเหม็นสาบ
หนูว่า
ป้าชุกินไม่ได้แล้วก็ลูกค้าก็กินไม่ได้ลูกค้าเป็นคนบอกให้ป้าชุต้มน้ำมันเบอรี่เนี่ยป้าชุมีมันเบอรี่นะที่สวนนะเนี่ยฟีดไว้อยู่จะขายหุบปตาด
อ่า ค่ะ
สั่งน้ำมันเบอรี่ให้เขาเป็นเบาหวานเขาบอกป้าชุอย่าเอาใส่น้ำตาลเอาใส่หญ้าหวานให้หน่อย
อ่า
อ่ะแล้วก็สั่งหญ้าหวานมาใส่ให้ทีแรกก็ปลูกเองตายมันแรงตายหมดแล้วมีปลูกเสร็จแล้วอู้เดือด
<laughs> อ๋อเดือดแล้ว
ค่ะค่ะค่ะโอเคเลยทีนี้
อ่า
นี้เดือดแล้วนะก็จะให้กลิ่นสาวหลงเขาออกหอมไหมคะ
หอม หอมมากค่ะ
หอมนะคะเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยววันแล้วเราก็จะดับไฟเดี๋ยวให้มันสักพักหนึ่งมันจะเดือด
ค่ะ
พักหนึ่งให้ตัวยาเขาออกนะคะ
อันนี้ช่วยเรื่องฟันผุด้วยไหมคะปวดฟันอะไรประมาณเนี้ย
ก็ปวดฟันค่ะดอกกันพูจะช่วยเรื่องปวดฟัน
อ๋อ อ่า
ฟันผุคงต้องแปรงฟันละค่ะ <laughs> ต้องรักษาอีกแบบ
อื มอืมแต่ช่วยระงับการปวดได้อ๋อ
อันนี้จะระงับกลิ่นนะระงับกลิ่นแล้วกลิ่นไม่พึงประสงค์ค่ะแบบเรารับประทานอาหารนะกลิ่นเหม็นคาวกลิ่น
อ่า อ่า
ส้มตำปูปลาร้าอย่างเงี้ยนะ <laughs> เอานี้ไปเกาะอมกลั้วบ้วนปากได้ค่ะ
<laughs>
ช่วยอย่างนั้นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
หอมมากนะคะ
ค่ะหอม
พระชูขาสมัยก่อนเนี่ยที่ยังไม่ได้โละสวนนะคะเดี๋ยวนี้มีแต่ว่านสาวหลงเลยค่ะค่ะเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ เนาะโอ้ยล่อไปไหนหมด
เอาทิ้งไงค่ะ
โอ้ยน่าเสียดายจัง
<laughs> ตอนนั้นเนี่ยยังมีอยู่ไปไปมามาหมดเดี๋ยวนี้ที่ล้อมไว้เนี่ย
<laughs> เสียดาย เสียโอ้ยเสียดายมาก
แถวนี้คือดงว่านสาวหลงทั้งนั้นเลยค่ะ
เหรอ นี่ปัจจุเดิมที่มาอยู่นะ20 ปีละปัจจุบันต้นเดียวแหละ ก็ปลูกทิ้งไว้นะพอ5 6 7 ปีโอ้ยมันเลื้อย
ใช่มันแพร่มันแพร่
ไปเขาจะเลื้อยเหมือนยะคานะคะ
ใช่ค่ะ
รากเข้าไปก็ขึ้นขึ้นขึ้นอ่ะคล้ายๆยะคาแต่ว่ารากเขาจะหอมมาก
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีลูกค้าคนหนึ่งนะคะเป็นกลุ่มสมุนไพรกลุ่มแผนไทยนะคะก็เขาก็ เมื่อปี65ก็ คุยกันเขาอยากได้เอาไปลงแปลงเพื่อไปทำแปลงสวนสมุนไพรให้กับ ทางนู้นอะทางเกาะสมุยก็สั่งไป600ต้นจากแปลงเล็กๆโอ้โห600ต้นจะเอาไปท่าไหนวะเนี่ย ไม่เคยส่งเยอะอย่างมากก็ทีละ20ต้น10ต้นอะไรนะโอ้600ต้นมึนเลยโอเคไม่เป็นไรก็ต้องตัดต้นนะเนาะเพราะต้นเอาไปไม่มีประโยชน์เกะกะหนักหนักเสียตังค่าส่งแล้วก็ตัดแล้วก็เหลือแต่ช่วงประมาณพอว่าไปปลูกแล้วมันก็แตกนะ
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าไม่ตัดไม่แตกแล้วก็เอาไป นับนับแล้วก็ทำถุงเลย ถุงละเท่าไหร่นะ20ทำใส่ถุงนะแล้วก็รัดให้อย่างดีเลยแล้วก็ไปจุก รอดไปสักกล่องนะค่าส่ง400กว่าบาท
<laughs>
โอเค
ค่ะ
แล้วก็เพื่อไปปลูกเพื่อเนี่ยก็จะไปสกัดเอาน้ำมันหอมระเหยค่ะมันจะสามารถทำได้หลายอย่างนะคะ
อ่า อ๋อ อ่า
นอกจากเป็นยาบ้วนปากเป็นยาขับลมบำรุงธาตุบำรุงหัวใจแล้วก็จะ เอาไปสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหยแล้วก็มาผสมผสมของเครื่องสำอางนะคะเครื่องประทินประเทืองผิวอย่าง
ค่ะ
ครีมสบู่อะไรต่ออะไรก็แล้วแต่นะคะ
ค่ะ ซึ่งให้กลิ่นหอมมากเลยนะคะ
ค่ะค่ะทางโอเคเลย
อ่า อันนี้เรา
น่าจะได้แล้วเนาะ
น่าจะได้ละ
ค่ะ
อันนี้เราจะดับไฟยังไงหรือ
ค่ะ ใช่เอาระดับไงคะเดี๋ยวใส่เอานี้ออกแล้วใส่เกลือแล้วก็ดับเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเปิดชุดไหนฝาหม้อค่ะ
อ่า
เอาฝาหม้อเป็นที่วางค่ะ
<laughs>
แล้วเกลืออย่างนี้เกลือเราก็จะใส่พอประมาณนะคะ
ค่ะ
กะกะเอาอะ
กะกะเอา
ปกติถ้าต้มหม้อใหญ่เราจะต้องมีสูตรค่ะ
อ๋ออันนี้ย่อส่วน
ต้องชั่งค่ะ อันนี้เราก็ย่อส่วนเราประมาณเอาก็กะว่าเค็มปลาแรมปลาแรมพอดีพอดีโอเคนะน่าจะแค่นี้โอเคค่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ค่ะแล้วเดี๋ยวก็ใครจะทดลองมา ชิม
อ่าใช่ค่ะ
น้ำยาบ้วนปากไม่ชิมมาอมดู
โอ้
<laughs> ชิมไม่ได้กลืนไม่ได้มันเค็มเพื่อบ้วนปากนะคะใครที่ว่าทานอาหารแล้วมัน
<laughs> อ่า
คาวๆปากเชิญนะคะเชิญมาลองใช้น้ำยาบ้วนปากดูนะคะปิดเลยค่ะ off on เนี่ยนะโอเคปิดแล้ว
ปิดแล้วนะคะเดี๋ยวรอให้เย็น
ค่ะได้เลย ค่ะเราให้เย็นสักหน่อยอุ่นๆ
อ่า เย็นสักหน่อยนะคะ
ค่ะแล้วลองมาบ้วนดูอมบ้วนปากดูนะอมจุ๊บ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 
ค่ะ แล้วก็
นาทีหนึ่งค่อยๆบ้วนออก
ค่ะ ค่ะอันนี้ถ้าสมมติเราต้มแบบนี้เราจะเก็บไว้ข้างนอกตู้เย็นนี่จะได้กี่วันคะ
ค่ะ ถ้า ที่จริงมันก็ ถ้าอยู่นอกตู้เย็นเนี่ยมันจะแค่วันเดียว 24 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะทีนี้ถ้าจะไว้หลายวันอย่างเราจุขวดเนี่ยจะต้องใช้
อ๋อได้แค่วันเดียว ค่ะ
กันเสียนิดหน่อยนิดหน่อยเล็กน้อยเล็กน้อยแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะเราไม่ได้ทานเนาะ
อ๋อ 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 ค่ะ
เราบ้วนบ้วนแล้วก็คายออกค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าต้องใช้นี่เราต้อง
ค่ะ อืมค่ะ
วันต่อวัน
ได้ใช้ได้ใส่ตู้เย็นอะไรเงี้ยแล้วทำใช้เองเนาะ
อ๋อ อ๋อใส่ตู้เย็นไว้ได้อ๋อค่ะโอ้งั้นใส่ตู้เย็นไว้
ได้ได้ก็ได้แล้วแต่ค่ะ ค่ะแล้วแต่ค่ะ
นะคะต้มทีนึงนะคะก็ต้ม
ค่ะ ค่ะ
ใส่ตู้เย็นไว้
ค่ะ
คุณป้าค่ะถ้าสมมติว่าเอาเราใช้แบบรวบรัดเราไม่ต้มสมมติเราก็หยิบหยวม
อืม
มาใส่หน่อยหน่อยนึงแล้วเราก็
เอาน้ำร้อน
ใส่ไว้ในกาแล้วก็เอาน้ำร้อนเทแบบนี้ได้ไหมคะ
น่าจะได้ค่ะนะน่าจะได้อย่างไรก็
น่าจะได้ แต่ตัวยาจะออกมาดีหรือยัง
เราต้องไอ้ตัดทอนให้เขาชิ้นเล็กๆค่ะได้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 
อ๋ออ๋อ ตัดให้สั้น ค่ะ
ก็ได้แต่เวลานั้นต้องกรองเนาะ
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นกากค่ะ
อ๋อต้องกรองอ๋อแต่ถ้าเรามีถุงแบบนี้เราก็ไม่ต้องกรองเนาะ
ค่ะเพราะ ค่ะค่ะมีถุงชาก็ได้ใส่ถุงชา
ค่ะ อ๋อถุงชา
อ่าได้
ค่ะ เราลองตักไว้ให้มันเย็นดีกว่ามั้งคะ
ค่ะค่ะได้เลยค่ะ ตักไว้เลยเดี๋ยวเผื่อท่านใดจะทดลองนะคะ จุกๆนี่ก็ประมาณนี้แล้วมั้งไม่ต้องเยอะใช่ไหมแค่อมเนาะ ไม่ต้องเยอะอมเชิญ
ค่ะเดี๋ยวถ้าเย็นนะคะ
ชวน
ลูกค้าสามารถมาลองได้นะคะน้ำยาบ้วนปากนะคะทำจาก
ว่านสาวหลง
น้ำยาบ้วนปากทำจากว่านสาวหลงนะคะซึ่งให้กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ
ปัก ตักไว้เลย
ค่ะ เดี๋ยวเรามีให้ทุกคนได้ลองบ้วนดูด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่ได้ยินเสียงนะคะเราอยู่ทางด้านหน้าเวทีนะคะวันนี้นะคะ กิจกรรมเวิร์กช็อปดีๆของเรานะคะเกี่ยวกับ การทำนะคะน้ำยาบ้วนปากนะคะจากว่านสาวหลงนะคะ ซึ่งนะคะทุกคนนะคะที่ดูในไลฟ์สดอยู่นะคะถ้ามีสมุนไพรเหล่านี้นะคะก็สามารถทำใช้เองในบ้านได้นะคะซึ่งนี้นะคะเป็นสมุนไพรที่หาได้ไม่ยากนะคะแล้วก็นะคะดีต่อสุขภาพเราไม่ต้องซื้อด้วยนะคะถึงซื้อก็ ถ้าเราสมมติเราอันนี้ป้าจำหน่ายนี้อันนี้สักเท่าไหร่คะราคา
แค่นั้นเหรอคะประมาณ30 บาท
30 บาทอันนี้ใช้ได้หลายครั้งใช่ไหมคะ
โอ้เยอะเยอะเพราะว่าต้มนิดเดียวก็กลิ่นหอมมาก
ค่ะ อ๋อค่ะแล้ว ค่ะ
หอม
แล้วก็อันนี้คุณป้า ก็ขายไหมคะมีไหมคะที่ร้าน
ขาย มีค่ะมีถุงละ20 บาทค่ะ
ถุงละ 20 บาทมันก็ใช้ได้เยอะแยะนะคะ
ดอกกาทูค่ะเยอะค่ะไม่ต้องใช้มาก
ค่ะ
เพราะกลิ่นเขาจะออกมาเยอะ
ค่ะพอสมควรมั้งคะ
ค่ะค่ะโอเคนะคะเชิญค่ะ
นะคะเดี๋ยวนะคะพอ มัน หายร้อนแล้วนะคะทุกคนสามารถนะคะลูกค้านะคะทุกท่านนะคะสามารถมาลองใช้นะคะน้ำยาบ้วนปากของเราได้นะคะค่ะวันนี้นะคะเราก็นะคะต้องขอขอบคุณป้าชุมากๆนะคะที่มาให้ความรู้ดีๆกับเรานะคะพรุ่งนี้คุณป้ายังมาออกบูธอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะพรุ่งนี้ยังมาค่ะอาจจะมาถึงอีกนั่นแหละจนสิ้นเดือนแล้วนะคะ
ค่ะ ออกมาถึงสิ้นเดือนเลยนะคะ
เสาร์อาทิตย์สิ้นเดือนเลยมาให้ครบ
สำหรับเดือนนี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นโซนด้านหลังนะคะท่านใดนะคะสนใจเกี่ยวกับสมุนไพรมีหลากหลายใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็ ค่ะพบปะพูดคุยกันได้นะคะด้านหลังนะคะสมุนไพรวิสาหกิจชุมชนกลุ่มปลูกสมุนไพรตำบลป่าอ้อ ยินดีให้คำแนะนำยินดีให้คำปรึกษาถามได้นะคะตอบได้หมดแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะถ้า
ค่ะ
สมมติว่าลูกค้าที่ดูอยู่ในไลฟ์สดอยากต้องการสมุนไพรของป้าสามารถติดต่อได้ในช่องทางไหนบ้างคะ
เราก็มีFacebook แล้วก็ไลน์นะคะ
Facebook
ไปค่ะมีไลน์ไปที่ร้านได้เลยค่ะมี add ไลน์มีเบอร์โทรไลน์ค่ะ
อ๋อค่ะสามารถไปดูที่ไลน์ได้หรือไม่ก็ติดต่อผ่านทาง
ค่ะ
เพจของตลาดซาวไฮ่ได้นะเดี๋ยวเราประสานไปทางกับป้าชุนะคะ
ได้ได้ค่ะได้ค่ะค่ะได้ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ที่มาให้ความรู้ดีๆกับเรานะคะ
ค่ะยินดีมากเลยค่ะ
พรุ่งนี้นะคะเรายังมีกิจกรรมดีๆยังไงก็ติดตาม พวกเราในช่องทางของ Facebook นะคะตลาดซาวไฮ่แล้วก็ทาง TikTok แล้วก็ทางช่อง YouTube ด้วยนะคะยังไงนะคะวันนี้เราก็ลากันไปก่อนนะคะพรุ่งนี้บ่ายโมงพบกันใหม่วันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ